สวัสดีครับ พบกับช่องสารพัดสารพัน เว็บไซต์ Taste Atlas ได้สำรวจข้อมูลในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ปรากฏว่าอาหารประเภทผัดที่ได้รับความนิยมสูงสุด ห้าสิบ อันดับแรก อาหารไทยของเราก็คือผัดกระเพราได้รับความนิยมสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีอาหารไทยประเภทผัดอย่างอื่นที่มีรายชื่ออยู่ใน ห้าสิบ อันดับแรก ได้แก่ผัดไทยอันดับที่ แปด อันดับที่ สิบเก้า ผัดซีอิ๊ว อันดับที่ ยี่สิบสาม คั่วกลิ้ง และอันดับที่ สี่สิบสี่ ได้แก่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ นอกจากอาหารไทยประเภทผัดแล้ว ก็ยังมีอาหารไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลกอีกหลายชนิด หลายประเภท เช่น แกงเขียวหวาน แกงมัสมั่น แกงพะแนง ต้มข่าไก่ ส้มตำ ต้มยำกุ้ง หรืออย่างขนมหวานก็เช่น ข้าวเหนียวมะม่วง อาหารไทยที่แสนธรรมดาเหล่านี้ กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลัง สร้างความประทับใจให้กับนักชิมทั่วโลก นอกจากอาหารไทยที่คนทั่วโลกประทับใจแล้ว ประเทศไทยเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย หลายรูปแบบที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติจากทั่วโลกให้เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย เมื่อไม่นานมานี้ ซี เอ็น เอ็น ได้สำรวจข้อมูล สถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปเยี่ยมชมในแต่ละปี ปรากฏว่าพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครประเทศไทย มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมปีละ แปด ล้านคน มากเป็นอันดับ สาม ของโลก รองจากอันดับที่ หนึ่ง คือพระราชวังต้องห้ามของจีน และอันดับที่ สอง พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ของฝรั่งเศส นอกจากพระบรมมหาราชวังที่มีความสวยสดงดงามตามแบบฉบับของศิลปะไทยแล้ว เรายังมีโบราณสถานวัดวาอารามอื่นๆ ที่นักท่องเที่ยวนิยมไปท่องเที่ยวอีกหลายแห่ง ตัวอย่างเช่น วัดร่องขุ่นหรือวัดขาวจังหวัดเชียงราย ที่เคยเป็นวัดเก่า แต่ศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ได้บูรณะปฏิสังขรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เป็นงานพุทธศิลป์ระดับโลกที่มาจากความศรัทธาความคิดสร้างสรรค์ เป็นการรักษาสืบสานและต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมของบรรพบุรุษให้มีเอกลักษณ์งดงามโดดเด่น เป็นความสามารถเฉพาะตัวของศิลปินที่ยากจะมีใครหรือชนชาติอื่นใดมาลอกเลียนแบบ วัดร่องขุ่นหรือวัดขาว จึงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายและของประเทศไทย นอกจากนี้ประเทศไทยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเมืองชายทะเลอย่างพัทยา ภูเก็ต หรือทะเลสวยๆที่กระบี่ หรือพังงา ก็ล้วนแต่มีชื่อเสียงติดอันดับโลก หากต้องการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติป่าเขา เราก็มีอุทยานแห่งชาติไว้รองรับได้ทั่วประเทศ หากอยากสัมผัสกับวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ เราก็มีสงกรานต์ มีลอยกระทง หรือประเพณีแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานี และอีกหลายประเพณี พร้อมให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัส หากต้องการช้อปปิ้ง เราก็มีตลาดนัดสวนจตุจักรที่แสนกว้างใหญ่ หรือห้างสรรพสินค้าที่หรูหราเราก็มีหลายแห่ง ให้เลือกช้อปปิ้ง หรือหากต้องการตะลุยราตรี เราก็มีสถานบันเทิงเริงรมย์ต่างๆไว้รองรับ นี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างความหลากหลายของสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย สาธารณูปโภคพื้นฐานต่างๆ ก็เป็นส่วนที่ส่งเสริมสนับสนุนให้นักท่องเที่ยว เดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย เรามีสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิและดอนเมือง แล้วก็ยังมีอีกหลายแห่งตามต่างจังหวัด ถนนหนทางในประเทศไทยก็มีความยาวกว่า สามแสน กิโลเมตร คิดเป็น เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศ ทำให้การเดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เป็นไปได้อย่างทั่วถึง ระบบขนส่งทางราง มีบริการรถไฟให้เดินทางไปได้ทั่วประเทศ สำหรับในกรุงเทพและปริมณฑล มีระบบรถไฟฟ้าหลายสายหลายสี เพื่อเป็นทางเลือกให้กับนักเดินทางที่เดินทางท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆ ให้ได้รับความสะดวก เป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรของกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ระบบสื่อสารโทรคมนาคม ห้าจี ก็ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ ที่พักเราก็มีให้เลือกตั้งแต่เกสต์เฮาส์ราคาย่อมเยา ไปจนถึงโรงแรมหรูหรา ห้า ดาว สตรีทฟู้ดของเราก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก นี่จึงเป็นส่วนผสมองค์ประกอบที่ทำให้การท่องเที่ยว อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยมีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยว และสิ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดก็คือคนไทย ทั้งภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมมือกันเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ไม่ว่าคนไทยจะไปอยู่ที่ไหน ก็มักจะนำศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอาหารไทยไปเผยแพร่ให้คนทั่วโลกได้รับรู้ มีการจัดงานแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและอาหารไทยของชุมชนคนไทยที่ไปพำนักอยู่ในต่างแดนเสมอ หน่วยงานภาครัฐอย่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ก็ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์จัดแคมเปญเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้คนทั่วโลกได้รู้จักประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอด ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ โดยเฉพาะคนไทยที่มีอุปนิสัยเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวในภาคธุรกิจการท่องเที่ยว เราให้บริการแบบมืออาชีพ โดยไม่แบ่งแยกทุกเชื้อชาติศาสนา คนไทยมีจิตใจโอบอ้อมอารี เราชอบให้ความช่วยเหลือ เป็นคนมีน้ำใจ ยิ้มง่ายเป็น Land of Smile สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ คนไทยเรามีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการ เราไม่ได้นำเสนอเพียงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่บรรพบุรุษมอบไว้เป็นมรดกเท่านั้น เรายังรักษาสืบสานพัฒนาและต่อยอดผลงานทางศิลปะวัฒนธรรมได้อย่างงดงามวิจิตรบรรจง ก็ตัวอย่างเช่นวัดร่องขุ่นที่นักท่องเที่ยวต่างประทับใจ และยังมีอีกมากมายหลายรูปแบบ ที่สร้างทางเลือกหลากหลายให้กับนักท่องเที่ยว ก็ด้วยฝีมือและความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย นอกจากนี้เราก็ยังมีศิลปินดารานักร้องที่มีชื่อเสียงระดับโลกอีกหลายคน ที่ช่วยโปรโมทประเทศไทยของเราให้โด่งดังไปทั่วโลกอีกด้วย ในขณะที่ประเทศข้างบ้านของเรายังคงนำเสนอการท่องเที่ยวด้วยปราสาทหินไม่กี่แห่ง เราแทบจะไม่เคยได้ยินการโปรโมทการท่องเที่ยวด้วยสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ๆ นอกจากบ่อนคาสิโนที่อยู่กระจัดกระจายในหลายพื้นที่ ไม่มีการต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของบรรพบุรุษ แต่ใช้วิธีการเคลมการคัดลอกศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของประเทศเพื่อนบ้านทำให้สูญเสียเอกลักษณ์ของตนเองไปอย่างน่าเสียดาย และยังมีข่าวเกี่ยวกับขบวนการค้ามนุษย์ การฉกชิงวิ่งราวลักทรัพย์ นักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่บ่อยครั้ง เป็นการทำลายภาพลักษณ์ของประเทศออกข่าวไปทั่วโลก นี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้ประเทศข้างบ้านของเรามีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่มากนัก ไม่ประสบความสำเร็จในด้านการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยที่ประสบความสำเร็จมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นทุกปี อาจชะงักลงบ้างในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด แต่เมื่อผ่านช่วงโรคระบาดไปแล้ว ก็ฟื้นตัวกลับมาได้อย่างรวดเร็ว ปีนี้เราจึงมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก มีองค์ประกอบหลายอย่างที่ทำให้ประสบความสำเร็จ หัวใจสำคัญก็คือคนไทยที่มีอุปนิสัยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจสร้างภาพลักษณ์ที่ดีกับประเทศ สิ่งต่างๆเหล่านี้ คนไทยเรารู้ดี แต่ประเทศข้างบ้านอาจไม่เข้าใจ ใครก็ตามเมื่อได้มาเยือนประเทศไทย ได้สัมผัสบรรยากาศความเป็นไทย ก็เหมือนได้ชิมรสชาติอาหารไทยที่มีความหลากหลาย แต่ละเมนูก็ล้วนอร่อยกลมกล่อม ใครได้ชิมแล้วก็ต้องติดอกติดใจ เหมือนกับผัดกะเพราอาหารธรรมดาของไทย แต่ก็ทำให้นักชิมทั่วโลกประทับใจได้เช่นกัน เอาละครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หากมีคำพูดใด ผิดพลาดไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ